ครับผมอยู่กับพี่ชายครับเนี่ย มาทำงานครับ ยังมีเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ก็มาเก็บคอนเทนต์ อันนี้ใช้ Pocket ทรี นะครับ ถ่ายเป็น D-Log M เราอยู่ที่ไหนพี่แก The Baristro Asian The Baristro Asian Style นะครับผม ที่เชียงใหม่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มีจุด พักผ่อนหย่อนใจ เห็นว่ามีกาแฟอร่อย แล้วก็มีเค้กอร่อยด้วยนะครับ บรรยากาศดีมาก The Baristro Asian Style ครับ อันนี้บรรยากาศด้านในนะครับ The Baristro Asian Style ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะครับผม มีที่นั่งพักผ่อนอ่านหนังสือ ดื่มกาแฟกินเค้กนะครับ The Baristro Asian Style นะครับ นะครับ อ่ะนี่ครับ มีหลากหลายโซนให้ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่พักผ่อนนะครับ นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีมุม outdoor ด้วยครับ สำหรับคนที่ชอบแนวแบบสไตล์แบบ outdoor แนวแคมปิ้งนะครับ อ่านี่ครับ ที่นี่สวยมากเลยนะครับ The Baristro Asian Style นะครับ นี่ครับ ห้องน้ำ